เราอะค่ะเหมือนกินฮอร์โมนเข้าไปเนาะเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆร่างกายก็จะรับรู้ว่าอ๋อฉันไม่ต้องผลิตก็ได้เนาะมันเหมือนมันเหมือน เราได้อะไรบ่อยๆอะจากข้างนอกเราก็ไม่ต้องสร้างเองนะคะอันนี้ก็เหมือนกันเพราะฉะนั้นร่างกายก็จะผลิตฮอร์โมนน้อยลงน้อยลงน้อยลงจนสุดท้ายก็คือน้อยมากๆนะคะแต่เมื่อเราผ่านไปสักระยะเวลาหนึ่งนะคะซึ่งคำว่าระยะเวลาหนึ่งเนี่ยขึ้นกับแต่ละบุคคลเลยสำหรับปอยเองนะคะเคยกินยาคุมประมาณ สองถึงสาม ปีนะคะพอหยุดปุ๊บประจำเดือนไม่มานะคะไม่มาอยู่หกเดือนแล้วก็ตรวจเอ๊ะท้องหรือเปล่าเนาะปรากฏว่าก็ไม่ได้ท้องนะคะแต่ว่าประจำเดือนไม่มานะคะพอเดือนที่เจ็ดอ๋อมาแล้วอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นแต่ละคนก็จะไม่เหมือนกันค่ะแต่บางคนนะหยุดปุ๊บเดือนถัดมาประจำเดือนประจำเดือนมาปั๊บเลยอย่างนี้ก็มีเหมือนกันนะคะเพราะฉะนั้นเรื่องของฮอร์โมนเป็นอะไรที่แบบ individual สุดๆแล้วนะคะคือ personal นะคะแต่ละคนจะไม่เหมือนกันเลยเนาะเพราะฉะนั้นกรณีนี้นะคะอันแรกก็คือร่างกายเนี่ยชินกับฮอร์โมนนะคะร่างกายก็เลยไม่ผลิตฮอร์โมนมันไข่ก็เลยไม่ตกพอไข่ไม่ตกมันก็ ไม่มีประจำเดือนออกมานะคะซึ่งกรณีนี้ถ้าเขาถ้าพี่ท่านนี้อยากจะมีน้องอยากมีลูกน้องเบบีอันนี้ก็จะไม่ท้องเหมือนกันเนาะเพราะว่าไข่ไม่ตกนะคะ